ที่บีพุทธิพงษ์ใช้อำนาจของ ดี อี เอส หรือกระทรวง ดี อี ไปขอคำสั่งศาล และตามไปคุกคามปิด Facebook บล็อกเว็บไซต์ บล็อก Twitter ที่มีการนำเสนอข้อมูล เปิดโปงรัฐบาล เปิดโปงการใช้งบประมาณในทางที่มิชอบ เปิดโปงข้อเท็จจริงพูดอย่างตรงไปตรงมาทั้งเกี่ยวกับรัฐบาลและสถาบันกษัตริย์ใช่ไหมครับพี่น้องครับ การที่เรามาในวันนี้คือการยกระดับที่ทำให้เห็นว่า ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงสื่อและข้อมูลข่าวสารแต่พวกคุณไม่มีอำนาจที่จะมาปิดกั้นพวกเราใช่ไหมครับ และนี่แหละครับ คือสาเหตุ ที่ทำให้นักเรียน นักศึกษา และประชาชน ออกกันมาอย่างทั่วฟ้า มัวดินวันนี้เราออกมากันเยอะมาก เราสามารถ สร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงฟ้าได้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ เพราะข้อมูลข่าวสารวันนี้มันไกลมาก วันนี้ ไม่ว่าประเทศนี้ จะพยายามปิดกั้นข้อมูลข่าวสารอย่างไร แต่สากล ทั่วประเทศทั่วโลก เขาพร้อมที่จะเปิดโปงข้อมูลข่าวสารความจริงในประเทศไทยครับพี่น้องครับ และการที่พวกเรามาในวันนี้เป็นการเน้นย้ำและยืนยันในเจตนารมณ์อันแท้จริงว่า ข้อเสนอสามข้อของพวกเรา หนึ่ง ประยุทธ์ จันทร์โอชาต้องออกไปใช่ไหมครับพี่น้องครับ นี่คือการนับเวลาถอยหลัง ของประยุทธ์ จันทร์โอชา จงทำให้เห็นว่า ประยุทธ์ จันทร์โอชา อย่าคิดว่ามันจะอยู่ยาว จำไว้นะครับ ประยุทธ์ จันทร์โอชาวันนี้นับเวลาถอยหลังของตัวเอง และคนที่เร่งปฏิกิริยา คนที่เร่งเข็มนาฬิกา ทำให้ประยุทธ์ จันทร์โอชากำลังอายุสั้นคือพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ เพราะการออกมาของพวกเรา ตั้งแต่ที่มีแฟลชม็อบ จนกระทั่งถึงวันนี้ เป็นการยืนหยัดเจตนารมณ์ของราษฎรอย่างแท้จริงว่า ไม่ว่าเขาจะใช้กำลังสลายเราแค่ไหน ไม่ว่าฝั่ง ไอ โอ จะพยายามใช้ข้อมูลข่าวสารบิดเบือนและโจมตีพวกเราแค่ไหน แต่เรา ไม่เคยใช้ความรุนแรงในการโต้ตอบกลับเลยใช่ไหมครับพี่น้อง ไม่ว่าเขา จะใช้กำลัง ในการพยายามทำร้ายเราแค่ไหน ไม่ว่าเขา จะใช้คนมาป่วนเราแค่ไหน แต่เราสามารถยืนหยัดบนสันติวิธีได้โดยไม่ใช้ความรุนแรงโต้ตอบกลับเลยใช่ไหมครับพี่น้องครับ และสิ่งที่เราเห็นเมื่อวาน การปล่อยอานนท์ปล่อยพี่เอกชัย ปล่อยพี่ตันหรือปล่อยเพื่อนเราหลายๆคน นี่แหละครับคือผลพวงของพวกเราที่สู้กันมาอย่างสันติวิธีจนถึงวันนี้ครับ ถ้านับเวลานะครับ เกือบสองร้อยกว่าวัน ไม่ได้ชุมนุมปักหลักทั้งคืนสองร้อยวันแต่ก็เหมือนพวกเราชุมนุมทุกวันใช่ไหมครับพี่น้องครับ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม สู้ไหม ชัยชนะใกล้มาถึงแล้วใช่ไหม อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว สิ่งที่บีพุทธิพงษ์ทำวันนี้ ก็เป็นการ นับถอยหลังของบีพุทธิพงษ์เช่นเดียวกันครับพี่น้องครับ เพราะเขากำลังทำให้พลัง ไม่อยากจะพูด กำลังออกมาและบีพุทธิพงษ์เนี่ย กำลังทำพลาด วันนี้เขาทำพลาดมากและวันนี้บอกได้เลยว่า เก้าอี้ของบีพุทธิพงษ์กำลังจะอยู่ไม่นานครับพี่น้องครับ บอกตรงๆว่าขอพูดภาษาพ่อขุนรามคำแหง มึงพลาดแล้วบีพุทธิพงษ์